สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับคลิปนี้ครับก็จะพาทุกท่านนะครับอาจจะลืมไปแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับคุณปู่นิสสันเออร์แวนนั่นเองนะครับ เอ็น หนึ่ง นะ เอ็น หนึ่ง นะครับตอนนี้ก็อยากบอกเลยนะครับว่ามีเจ้าของแล้วมีตั้งนานแล้วแหละนะครับก็ตอนนี้รอคิวทำ body อยู่นะครับเพราะว่าคันนี้ทำช่วงล่างเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เสริมเติมแต่งอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วนะครับเดี๋ยวรอเข้าคิวทำเคาะอะไรอย่างนี้นะอยากชมกันแล้วใช่ไหมนะครับว่าคุณปู่ เอ็น หนึ่ง ตอนนี้จะเป็นยังไง ไปดูกันครับ นี่นะครับผมคุณปู่เออร์แวนนะครับ เอ็น หนึ่ง นะครับคันนี้เป็นคันเดียวนะครับ ในอู่ผมที่เป็นนิสสันนะครับแต่ว่าผมก็ชอบนะนิสสัน ขอบอกว่าตั้งแต่ซื้อมาเครื่องผมก็วิ่งซื้อลงอะไหล่นะครับ run ช่วงลงช่วงล่าง run เครื่องอยากรู้อาการว่ามันอัดหนักๆใช้งานหนักๆอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะพังไหมมันจะอะไรไหมโอ้โคตรเหนียวนะครับเครื่อง ที ดี ยี่สิบเจ็ดเนี่ยครับตั้งแต่ซื้อมาเครื่องเยิ้มนะน้ำมันเครื่องอะไรเยิ้มหมดเลยนะครับแต่ยังไม่ได้ทำนะครับไม่ได้ทำทำช่วงล่างเพิ่งเสร็จนะครับทำช่วงล่างเสร็จแล้วก็จอดเลยนะครับจอดรอคิวทำบอดง body เพราะว่าคันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับมีเจ้าของแล้วก็ ต่อภาษีภาษีเรียบร้อยเปลี่ยนพระเอ้เปลี่ยนประเภทอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเปลี่ยนประเภทหมดแล้วเป็นป้ายเขียวแล้วนะครับโอนเป็นชื่อลูกค้าเรียบร้อยหมดแล้วคันนี้ใส่ rack หลังคาแต่ยังไม่ได้พ่นสีนะครับใส่ rack หลังคาเรียบร้อยนะฮะ เครื่องโคตรทนนะ ขอบอก แอร์เย็นเจี๊ยบคันนี้แอร์หนาวนะครับแอร์หนาวนิสสันเออร์แวน อี ยี่สิบสี่ นะครับคันนี้เครื่อง ที ดี ยี่สิบเจ็ด คอนโซลหน้าเป็นเหลี่ยมนะไม่ใช่คอนจอโค้งนะเขาเรียกจอโค้งใช่ไหมไม่ใช่ตัวนั้นนะครับก็สภาพตอนนี้ทุกอย่างช่วงล่างแน่นเปี้ยเบรกอยู่ดีนะครับแอร์เย็นนะเหลือตอนนี้เหลือนะครับใส่ rack หลังคาเรียบร้อย ก็เป็น rack ทรงมาตรฐานสไตล์ผมอยู่แล้วนะครับไม่มีไม่มีขอบนะไม่มีขอบก็เวลาจะยึดจะอะไรก็โอเคนะครับตอนนี้กำลังให้ลูกน้องลอง awning นะครับสั่ง awning ตัวใหม่มาเป็นแบบมือหมุนนะครับเดี๋ยวรอดูคลิปอีกทีหนึ่งนะฮะคันนี้เครื่อง ที ดี ยี่สิบเจ็ด เครื่อง สองพันเจ็ด เกียร์ธรรมดานะครับห้าเกียร์นะครับห้าเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะ เป็นนิสสันเออร์แวนนะครับ ภายในผมตีโล่งหมดแล้วนะรื้อออกหมดแล้วก็คันนี้อัปเดตนะครับเดี๋ยวกลัวลูกค้าจะว่าเอานะครับว่าไม่สนใจคือคือผมสนใจนะครับคันนี้ผมใช้ประจำเลยเอาง่ายๆว่า ถึงจะขายผมก็ลองวิ่ง run อะไรของผมประจำอยู่แล้วนะครับเนาะคันนี้ใช้งานประจำเลย นะ นี่ครับลงอะไหล่ก็ส่วนหนึ่งก็อยู่ในนี้หมดแล้วนะครับนี่เป็นจอโค้งนะแอร์เย็นนะครับแอร์เย็นแอร์เพิ่งทำมาใหม่นะครับหมด สองหมื่นกว่าบาทนะครับ สองหมื่นกว่าบาท เปลี่ยนคอมแอร์เปลี่ยนระบบใหม่หมดเลยนะครับไล่ระบบใหม่หมดเลย นะคันนี้ เป็นรถดีอีกรุ่นหนึ่งนะครับรถดีรุ่นหนึ่งที่คนมองข้ามนะครับนิสสันเออร์แวนนะ อี ยี่สิบสี่ นะครับคันนี้คุณปู่ เอ็น หนึ่ง นะนี่ อัปเดตนะครับเดี๋ยวเรา มาติดตั้ง awning ใส่ดูที่ว่าจะสวยขนาดไหนนะครับสวยขนาดไหน นะ เดี๋ยวติดตั้งฝั่งทางซ้ายเด้อ เดี๋ยวไปใส่ฝั่งทางนู้น นะครับ อ่าสั่งลูกน้องแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตนะครับอัปเดตตอนนี้ คุณปู่ทีไหนวะเนี่ยนะครับอันนี้พี่อยู่ระยองนะครับอยู่ระยองก็ เตรียมทำสีนะครับเข้าคิวรอนะครับคันนี้ก็ ที สาม ที สาม รอคิวอยู่นะครับรอคิวทำสีนะครับนี่ก็อยู่ในแผนกสีเรียบร้อยแล้วนะครับฝั่งนี้ก็ตีพื้นเรียบร้อยเหลือขึ้นหลังคากับฝั่งทางซ้ายนะคันนี้คันนี้ก็น่าวันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยวันที่หนึ่งมิถุนายนเอ่อ เดี๋ยวขออนุญาตต้องเดี๋ยวเสร็จคัน นี้ก่อนนะครับเสร็จคันนี้เดี๋ยวโดดมาใส่คันนี้เลยนะครับก็น่าจะ ช่างคันนี้น่าจะเสร็จวันนี้ไหม วันนี้เสร็จเนาะอ่าวันนี้เสร็จก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงคันนี้เด้อ นะครับก็เดี๋ยวเสร็จวันนี้นะครับวันที่หนึ่งมิถุนายนเดี๋ยวเสร็จ เอช วัน แล้วก็เดี๋ยวเอ่อลุยคันนี้เลย ที สาม นะครับอัปเดตอัปเดตนะครับส่วนคุณปูเอ่อ บี สอง ก็ตีพื้นไอ้ตีโป๊อยู่นะครับโป๊อยู่นะฮะ ตอนนี้ ไล่ขูดลงโครงคานะครับขูดสีหลังคาออกเดี๋ยวปั่นสนิมละเพราะไล่ หลังคาเป็นยังไงช่างหนุ่ม ไล่จับอยู่ใช่ไหม ครับเดี๋ยวไล่จับอะไรอีกอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็คันนี้ทีอะไรอ่ะดูให้หน่อย B B ห้า โอ้พูดผิด B B B ห้า B สาม B สอง นะครับทีม toyota ลืมไป <laughs> บัดดี้นี่ B นะครับ B นี่ก็ โป๊แต่งไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าลูกค้าบอกไม่รีบผมก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแต่ไม่ทิ้งนะทุกคันไม่ทิ้งนะครับไม่ทิ้ง แล้วก็อัปเดตของผมอีกทีอีกคันหนึ่งก็ เอ่อเป็น T เท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย ที หก มั้ง ที หก คันนี้เป็นเครื่อง เค แซด นะครับ อ่า ที หก ที หก นะครับใส่ล้อโตใส่สองสี่ห้านะครับใส่ยางสองสี่ห้า เอ ที นะแล้วก็ปาดซุ้ม ปาดโป่งล้อนะครับปาดโป่งล้อเดี๋ยวยกขึ้นอีกนะครับเป็นเกียร์ออโต้คันนี้ นะเกียร์ออโต้ ก็ ถามว่าอยากขายไหม คันนี้ จริงๆไม่อยากขายนะครับแต่ ท่านใดอยากได้ก็คอมเมนต์มานะครับหรือโทรมาสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า เจ็ด สี่ สี่คันนี้เป็นปีสองพันสองนะคันนี้เป็นปีสองพันสองเป็นหน้าย้อยตาเพชรนะครับตาเพชรอ่าพร้อมจบนะ พร้อมจบ คันนี้ภายในอยากไปเก็บเองหรือเครื่องยนต์อยากไปเก็บเองหรือยังไงก็ว่ามานะครับเพราะว่า ตามสภาพนี้นะครับพร้อมล้อแล้วก็ผมทำสีให้เอาแล้วกัน นะแล้วก็เครื่องมันจะสูงๆหน่อยนะมันต้องไปทำอะไรใหม่นะครับระบบสายสายฟงสายไฟก็ต้องไปวายใหม่อะไรอย่างนี้นะก็ อยู่แสนแปดหมื่นบาทนะครับแสนแปดหมื่นบาทนะก็คุ้มชิบหายแล้วนะครับรถขับได้นะแต่มีเยิ้มน้ำน้ำมันเครื่องมีเยิ้มนะครับซีลท้ายเกียร์มีเยิ้มอะไรเยิ้มต้องทำบอกอย่างนี้แต่สภาพนี้ก็คือว่าผมทำสีให้พร้อม ใส่ล้อตัวนี้ชุดนี้ให้นะครับล้อตัวนี้ยางสองสี่ห้าให้เป็นมิชลินนะมิชลินนะครับมิชลิน เอ ที นะครับแสนแปดหมื่นโปรโมชั่นนะครับณตอนนี้คือราคานี้ส่วนจะทำอย่างอื่นก็บวกเพิ่มเข้าไปเพิ่มเข้าไปนะครับฝาท้าย ฝาท้ายเป็นตัวนี้นะผมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เอาตัวนี้ใส่นะ ฝาท้ายผมเป็น super custom ให้นะครับเป็นม่านไฟฟ้านะม่านหลังไฟฟ้าก็ไปต่อเองแล้วระบบแต่ไฟเฟอร์อะไรอยู่ครบหมดนะครับแล้วก็ไฟท้ายก็เปลี่ยนเป็นของ super custom เรียบร้อยนะตัวนี้ แสนแปดหมื่นบาทนะครับ ถึงวันที่ เอ่อขอเวลาที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดนะถึงวันที่เจ็ดเพราะว่าผมทำไปเรื่อยๆบางทีผมอาจจะล้มเลิกอาจจะไม่ล้มเลิกโปรเจกต์ก็ได้นะครับเพราะว่าผมมีแพรขับสี่อยู่ผมมีแพรหลังนะครับเครื่องมันได้ผมมีเกียร์แล้วผมจะทำขับสี่ก็ทำได้นะครับแต่ครับผมทำขับสี่คันนี้มีเห็น สามแสน กว่าแน่นอนนะครับ สามแสน กว่าแน่นอนนะ เพราะว่า ปีได้นะปีใหม่ได้เครื่องได้ นะครับ body มันได้เพราะว่าคันนี้มันมันไม่ได้ผูกนะครับแต่ว่ามันรถเขาใช้งานมาชนยะเย็บยับเยินหมดเลยนะ <laughs> นะครับฝาท้ายก็ หนาหน่อยผมก็เลยเปลี่ยนเลยเอา super custom ใส่เลยนะครับนะประมาณนี้คันนี้ บี ห้า นะครับ บี ห้า ก็เป็นขาอ่อนยางนี้นะครับ ส่วนคันนี้ สีมันพองผมก็เลยไม่ไหวเปลี่ยนคันแรกว่าคันนี้ทีอะไรเนี่ย ทีเจ็ดทีแปดบ้างคันนี้ที่ว่าสีก็ทำมาแล้วนะครับแต่ว่า ผมถอดไฟหน้าถอดกันชนหน้าออกถอดไฟหน้ามามัน สีมันเริ่มเป็นผดเป็นผดเนี่ยก็ทำมานะครับที่กรุงเทพผมก็เลยไม่ไม่เอา ดูแล้วมันไม่สวยก็เลยให้เขาทำด้านหน้ามันใหม่นะครับ ให้ทำด้านใหม่ตัวที่ทำแถมให้ลูกค้าไปนะครับเพราะว่ามันเป็นความรับผิดชอบผมดูงานเก็บสีมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เปลี่ยนไฟนงถอดมาแล้วมันไม่สวยก็เลยก็เลยทำเก็บงานให้มันดูดีหน่อยแค่นั้นเองนะครับเนาะก็ประมาณนี้อันนี้ก็ใส่แหลกหลังคาเรียบร้อยนะครับนี่เดี๋ยวทำคลิปเป็นคลิปไปนะมาดู เอ่อเออร์แวนต่อนะครับ คุณปู่เออร์แวนตอนนี้ก็เดี๋ยวรอคิวนะครับ รู้สึกจะช่างจะเสร็จน่าจะอาทิตย์หน้าได้ลงละทำบอลง body ละนะครับแล้วก็เดี๋ยวส่งเข้าไปแผนกสีเคาะแต่งรูปทรงต่างๆป่าผูดดามใส่ลิฟใส่อะไรอย่างนี้นะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับคุณปู่ เอ็น หนึ่ง เอ็น หนึ่ง นะครับเออร์แวนนะครับ เอ็น หนึ่ง นะประมาณนี้นะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ep นี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย